กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song นะครับ ก็ยังอยู่กันในเรื่องทรงผมในสมัยโบราณนะที่แสกแยกกลางยกเป็นภูเป็นแคมกันอยู่นะฮะ คือเรือนผมมหาดไทยของไทยนี้เนี่ยเคยเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ จะให้เลิกถอนก็เสียไม่ได้ แต่จะขอเสียอย่าให้หวีเป็นแสกแยกกลาง ยกเป็นภูเป็นแคม สองข้างอย่างเช่นเขียนมาจะได้หรือไม่ได้นะ เพราะเห็นว่าไม่สู้ชอบกลเลย ลือกลัวคุณมารดาจะไม่อยู่บนศีรษะเล่า สังเกตดูใจ ผู้ชายฝ่ายไทยที่ไปเที่ยวไกลๆ ก็ไม่สู้พอตัดผม อย่างไทยก็มากอยู่ดอก ก็หมายถึงว่าคนที่อาจจะเดินทางไปต่างประเทศกลับมาเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบในทรงผมนี้นะครับ แต่อยู่กับบ้านกับเมืองก็ต้องทำเหมือนเหมือนกัน นั้นดีแล้ว แต่การที่หวีเป็นแสก อย่างเช่นเขียนวันนี้ก็ไม่เป็นธรรมเนียมไทย ตั้งมั่นดังเรือนผมดอก อยากจะขอยกเสียนะ ยกเลิกเสียประมาณนั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นในเรื่องของ แฟชั่นสมัยนิยม นะ ในสมัยก่อนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เอ่อ เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรหรือมันดูไม่ดีดูไม่อะไรนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือใครสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้นะ เลือกเองได้ ประมาณนั้นนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการ Vintage Hit Song ได้ใหม่นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ